สวัสดีครับผมวันนี้จะมาแนะนำพระกริ่งครับผมเป็นกริ่งนเรศวรจากวัดสังโฆสิตารามนะครับจากจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเป็นองค์นี้ฮะ นี่ เป็นพระกริ่งนะครับหลวงพ่อครื้นนะครับเป็นท่านเป็นคนปลุกเสกนะครับ ก็ใช้คำว่า พิธีก็ดีนะฮะพูดถึงพิธีดี ลองชมโดยโดยโดยรอบกันครับ นี่ด้านล่างก็จะเป็นเขียนกริ่งนเรศวรเป็นนเรศวรนะฮะ ดูจากบัวที่ยื่นออกมานะครับก็ถือว่า สวยนะครับ อ่าด้านหลังก็เขียนว่าสังโฆสิตารามนะครับเป็นชื่อวัดเนาะ ผิวก็จะออก เป็น อืมว่าไงดีเป็นขรุขระหน่อยนะฮะ ด้านใต้ก็จะมีโค้ด อ่า แน่นอนรับประกันแท้แน่นอนเดี๋ยวเราลองมาลงกล้องกันดูนะครับ อ่า ใบหน้าชัดเจนนะครับผม นี่ครับไล่ลงมาทีละนิดทีละนิด นี่ครับ ร่องรอยนะครับดูจากนิ้ว ปุ๊บ อ่านี่ครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้สวยนะฮะนี่ผิวก็จะขรุขระหน่อยนะฮะ ไม่เรียบเนียนนี่ครับดูตรงฐานบัวนะครับ ก็จะยื่นออกมานะครับ ด้านล่างก็เขียนว่านเรศวรนะครับ ตรงพระศกก็จะเป็นเม็ดนะครับ องค์นี้นี่อยู่มานานก็เลยมีคราบสนิมมีอะไรหน่อย นี่ครับด้านหลัง เห็นไหมดูผิวครับ องค์นี้เหมือนเดิมครับรับประกันแท้ไม่แท้คืนเงินเต็มจำนวนนะฮะ พร้อมส่งพร้อมเขาเรียกอะไรนะ ออกเงินค่าส่งกลับคืนมาให้ด้วยนะครับ นี่ดูฐานบัวฮะ ก็ใต้ฐานนะครับ ก็มีรอยตะไบ กับโค้ดนะครับ อ่าองค์นี้ ราคาเบาๆนะฮะไม่แพงไม่แพงนะฮะสนใจติดต่อมาได้นะครับผมครับสวัสดีครับ